สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
กับผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ค่ะอาจารย์โอม
นะครับตรงนี้นะฮะช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่หมดหน้าร้อนไปนะฮะเป็นช่วงที่จะชุ่มฉ่ำกันละ
ใช่ค่ะ ทั้งร้อนทั้งชุ่มฉ่ำนะอาจารย์โอมมันสลับกันเลยแหละนะ
ครับเคล้ากันไปประมาณนี้นะฮะ
ยังไงก็ฝากใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของโรคไข้เลือดออก
ใช่ครับ ประมาณนี้ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆหน่วยงานทุกๆสังกัดก็กำลังระดมพลในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกก็พยายามกันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับประมาณนี้นะฮะที่ผ่านไปก็6ราศี
ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้เหลืออีก6ราศีกรกฎถึงธนูนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ
ใช่เห็นข่าวว่าอาจารย์นิชนันเกี่ยวกับเรื่องไปตั้งศาลพระภูมิด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็ในส่วนของงานที่อาจารย์นิชานันท์ก็ยังคงรับอยู่นะคะ ก็คือในส่วนของ เกี่ยวพันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะอาจารย์โอมนะ
ครับผมครับ
ในเรื่องของการตั้งศาลนะคะ หรือการ ไหว้ศาลพระพรหมพระภูมิต่างๆ การพาทำพิธีต่างๆนะคะ อันนี้อาจารย์นิชานันท์ก็รับทำนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็มีคิวเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของการทำพิธีต่างๆ ซึ่งอาจจะยังไม่มีพราหมณ์สามารถติดต่อและดิวเข้ามานะคะ เพื่อนัดหมายล่วงหน้า แล้วก็ในส่วนของงานโงเ่เฮงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ งานบริการของงานบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์เราก็ยังคงให้บริการเช่นเคยในเรื่องของการทำคิ้วมงคล สักปากมงคล แล้วก็ทำตา inner ตาคมนั่นเองนะคะ
ครับผมส่วนผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็คิวเข้ามาแน่นมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูนอกสถานที่
ใช่ ไกลเลยนะอาจารย์โอมนะ
ใช่ครับหรือดูฮวงจุ้ยทางออนไลน์เปิดเฟซกันก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อก็ได้นะฮะแล้วก็การดูไพ่ยิปซีก็ยังดูปกติเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดติดต่อริวในเรื่องของการดูไพ่ยิปซีทั้งสองอาจารย์ก็เลือกได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์
ประมาณนี้ ครับผม
ซึ่งจะต้องโทรนัดหมายล่วงหน้ากันนิดนึงเนาะ
ครับผมครับ
โอเค
มาถึงเราจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับราศีกรกฎ
ใช่ค่ะ
ถึงราศีธนูแล้วนะฮะตรงนี้เอาใครก่อนดีอาจารย์นิชนัน
อาจารย์นิชนันท์ก็ได้ค่ะ
จัดไปครับอาจารย์นิชนัน
เพราะนั้นเดี๋ยว
กรกฎ
ราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน โอ้โห แม่เจ้า ชาวราศีกรกฎได้ไพ่เศรษฐีเกิดขึ้น
ครับผม
มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎเขาได้ไพ่ถึง10เหรียญ
ครับผม
เดือนนี้จะเป็นข่าวดีโชคดี ดวงกำลังมา โอกาสกำลังมาเยือนสำหรับชาวราศีกรกฎแน่นอน
ครับผม
นะคะโอกาสในเรื่องของการเงินล้วนๆเลยนะคะ ใครที่เคยเงียบมานานธุรกิจกิจการที่เคยเงียบซบเซานะคะ หรือความคึกคักอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยคึกคัก เดือนนี้ชาวราศีกรกฎเขาจะเริ่มกลับมาหวือหวา
อ๋อเหมือนลืมตาอ้าปากได้
ใช่ค่ะ เรียกกลับมาคึกคัก เริ่มกลับมาลืมตาอ้าปากได้ ธุรกิจแนวโน้มก็เริ่มจะมาได้ดี
ครับ
นะคะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎตั้งรับได้ให้เลยนะว่าเดือนนี้คุณจะมีโชคทางด้านการเงินแน่นอน
โอ้ครับผม
คุณจะมีโชคเรื่องทรัพย์ นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานบอกได้เลยค่ะ คือโอกาสความก้าวหน้า คุณมีโอกาสได้เจอคนเยอะมากขึ้นหรือมีโอกาสได้ไปออกอบรมสัมมนาการแสดงถึงความรู้ความสามารถของชาวราศีกรกฎ
ครับ
เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้แสดงศักยภาพที่มากขึ้นจากที่คุณมีความสามารถอยู่แล้วในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้แสดงความสามารถเหนือขั้นเหนือชั้นขึ้นมาอีกจุดหนึ่งทำให้โอกาสของตำแหน่งหน้าที่การงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วมีความก้าวหน้าถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นโดดเด่นขึ้น
อืม สุดยอด
ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นงานธุรกิจเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของรายรับหรือผลประโยชน์และผลกำไรที่งอกเงยดีเลยทีเดียวนะ
ครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินบอกได้เลยค่ะว่าเดือนนี้หวือหวาชาวราศีกรกฎในเดือนนี้การเงินกำลังเข้าข้างคุณโชคทางด้านการเงินกำลังเข้าข้างคุณเหนื่อยหน่อยแต่ได้เงินก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับชาวราศีกรกฎคุณอาจจะต้องทุ่มเทในเรื่องของการงานมากขึ้นเม็ดเงินก็จะตามมากับผลงานของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีกรกฎได้เยอะต้องรู้จักแบ่งเก็บไว้ให้ดีนะคะเพราะโอกาสมันไม่ได้เข้ามาอย่างนี้ได้ง่ายๆนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันหมายถึงการ
อืม สุดยอด อืม ครับผม อืม
พัฒนานะคะเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มีคู่หรือมีคนรักเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่
ครับ โอ้
ได้มีโอกาสได้เจอคนที่อยู่ในสเปคหรืออยู่ในสิ่งที่ตนเอง ชอบพอและที่สำคัญเนี่ยมีในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันนะคะและที่สำคัญเนี่ยโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ถึงการไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในอนาคตก็ไปได้สวยด้วย
ครับผม
แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะได้พบคู่ที่เฮง
อืม
คู่ที่ปังคุณจะสามารถประกอบกิจการหรือทำงานร่วมกันกับคนรักแล้วจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ร่วมกันและได้ผลกำไรงามแล้วก็จะมีเงินเก็บเงินกำเยอะแยะเลยล่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ
สุดยอดเลยทีเดียว
และอีกนัยยะหนึ่งคุณจะได้วางแผนอนาคตดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักนะ
อ่าครับผมครับคราวนี้มาถึงราศีสิงห์บ้างนะฮะ
ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผมมาถึงราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้ดวงชะตาเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับหน่วยงานราชการ
อื
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการวางแผนการสอบการแข่งขัน
ม อื
การติดต่อเจรจากับหน่วยงานราชการสถาบันการเงินนะครับหรือคุณอาจจะได้ไปทำบัตรทำเอกสารไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกประเภทด้านการก็ติดต่อเจรจากับหน่วยงานเทศบาลราชการหรือเข้าไปค้ำประกันหรือเข้าไปเกี่ยวพันกับการกู้ยืม
ม อื ม อื ม อื
หรือเข้าไปเกี่ยวพันกับพวกประเภทด้านติดต่อเจรจาเกี่ยวกับพวกข้อกฎหมายก็ได้
ม เหมือนได้ช่วยเหลือคนด้วยไหมชาวราศี
ใช่
สิงห์
สิงห์ใช่ครับเพราะนั่นคือชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือคน
อืม
เข้าไป ให้เงินคนเข้าไปบริจาคเข้าไปเป็นจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือสังคมหรือเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องการให้ยืมค้ำประกันหรือไม่ก็เรื่องเกี่ยวกับด้านการช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้ครับส่วนอีกมุมนึงคือคุณอาจจะได้เกี่ยวพันกับพวกด้านข้อกฎหมายติดต่อเจรจาเกี่ยวกับพวกข้อกฎหมายเกี่ยวกับพวกประเภททนาย
เออ เออ อ่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หรือไม่ก็ติดต่อเจรจาเกี่ยวกับพวกการเมืองการปกครองก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม อืมอืมอืม
ประมาณนี้นะฮะตรงนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะไปทำบุญเหมือนกันก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการไปบริจาค
เออ อื
การไปทำทานการไปทำบุญการไปแจกของนะฮะหรือไม่ก็วางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการลงทุนการเงินก็ได้เช่นเดียวกัน
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเป็นการงานก็มีเกณฑ์เหมือนที่บอกเน้นเกี่ยวกับงานราชการเน้นเกี่ยวกับการสอบแข่งขัน เน้นในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องการ service บริการจะส่งผลดีเป็นพิเศษนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือดวงการงานในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์วางแผนเรื่องการสอบการอบรมก็ได้
อืม อืม อืม
หรืออีกด้านหนึ่งก็คือวางแผนเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเลย
อื
นะครับตรงนี้แต่อีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน
ม ค่ะ
ช่วยกันนะครับตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็แน่นอนมีเกณฑ์ติดต่อเจรจากับสถาบันการเงินแบงก์ธนาคารไปช่วยเหลือคนบางทีไม่ใช่เรื่องเงินคุณเองหรอก
อืม
คุณไปช่วยเขา
อาจจะเป็นตัวกลางในการช่วยเหลือหรือเชื่อมต่อก็ได้นะ
เป็นตัวกลางไปเป็นเหมือนแนวประเภทติดต่อเจรจา อะไรประมาณนี้นะฮะหรือไม่ก็มีเกณฑ์เสียเงินไปกับพวกเกี่ยวกับระบบงานที่จะเกี่ยวกับพวกเอกสารสัญญา
ค่ะ อืม
ข้อกฎหมายบัตรอะไรเงี้ยก็ได้ประมาณนี้นะฮะตรงนี้หรืออาจจะทำบัตรเปลี่ยนบัตรนี้ก็ได้นะ
อืม อาอะฮะ
ประมาณนี้นะฮะตรงนี้ส่วนถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการไปช่วยเหลือกัน ก็คืออาจ
ช่วยคนรักอย่างงี้เหรอ
จะไปค้ำประกันให้คนรักไปกู้ยืมให้คนรัก
อา
ไปติดต่อเจรจาเอกสารให้กับคนรัก
อา
มีเกณฑ์เซ็นมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องพวกเอกสารอะไรบางอย่าง ประมาณนี้นะฮะตรงนี้
อืม ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ใช่หรือถ้าเป็นความรักแบบวัยที่กำลังสดใสกำลังอยากมีคู่เนี่ย
อืม
ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์
โอ้ข้าราชการ
ราชการมีสีในเครื่องแบบเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ
อา
ประมาณนี้นะฮะหรืออีกมุมหนึ่งคือคุณอาจจะได้ให้เงินคนรัก คนรักมาขอเงินก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้เป็นการช่วยเหลือกันและกันก็ได้ก็ว่ากันไปนี่คือชาวราศีสิงห์ครับผมครับ
อ๋อ อา ก็ถือว่าดีงามอยู่นะไม่ได้เลวร้ายนะคะ
ครับผมครับ
อะต่อไปเป็นชาวราศี
กัน
กันเนาะราศีกันเป็นยังไงบ้างเดือนมิถุนายนโอ้โหชาวราศีกันนะคะได้ไพ่
ครับผม
ริเริ่มปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะชาวราศีกันก็จะเริ่มมีเรื่องของการปรับทัศนคติอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม ครับ อืม อืม
นะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลความไม่ไว้ใจความลังเลอะไรต่างๆเดือนนี้ชาวราศีกันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าปรับแนวความคิดใหม่คิดในทางเชิงบวกมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะทำจิตใจให้สบายมากยิ่งขึ้นมองอะไรให้มันเป็นความสวยงามหรือมองในโลกสวยนั่นเองสำหรับชาวราศีกันนะถ้าเป็นในเรื่องของสายงานก็เป็นลักษณะของการ
อืมครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข
อืม
การไว้ใจซึ่งกันและกันหรือการช่วยสอนกันจะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนั่นเองสำหรับชาวราศีกัน
อืม ครับ
ก็ถือว่าคุณจะมีความสุขในเรื่องของสายงานและเดือนนี้คุณก็จะมีในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็จะมีความสุขสนุกสนานกินดื่มเที่ยวพร้อมกันกับในเรื่องของการทำงานทำให้ชาวราศีกันไม่ตึงเครียด
อืมครับผม
นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ชาวราศีกันก็จะอาจจะต้องเสียเงินหรือใช้เงินเกี่ยวพันเรื่องของการพัฒนาหรือการดูแลตนเองเกิดขึ้น
ครับ
นะจากบางคนที่ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมอาจจะต้องเข้าร้านเสริมสวยปรับเปลี่ยนทรงผม
อืม
ไม่เคยได้ใส่เสื้อผ้าแนวใหม่ๆเดือนนี้อาจจะมองแนวความคิดใหม่ๆอยากจะแต่งตัวแนวแปลกๆอยากจะแต่งตัวแนวที่ไม่เคยจัดแต่งดูแต่งแล้วดูสวยดี
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าอยากจะรักสวยรักงามเกิดขึ้นอาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวพันในเรื่องของการซื้อความสุขนั่นแหละ
อืม ครับผม
สำหรับชาวราศีกันหรืออีกนัยยะหนึ่งก็ต้องใช้เงินเกี่ยวพันกับเรื่องของบุตรหลานบริวารเดือนนี้ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเปิดเทอมการใช้เงินเกี่ยวกับค่าเทอมนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็หมายถึงการทำตัวให้ดู
อืม อืม
สดใสซาบซ่านั่นเองเดือนนี้ชาวราศีกันเขาจะออกแนวสนุกสนานรื่นเริง
ครับผม อืม
นะคะและค่อนข้างจะไม่เครียดเดือนนี้เขาจะสบายสบาย relax relax ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้กระชุ่มกระชวยกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวพันทำให้ตัวคุณอาจจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดูเป็นคนที่ลดอายุลงแล้วก็ดูมีความสุขสนุกสนานกับความรักกับวัยใส
อืม ครับ อืม
นะถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตัวคุณกับคนรักก็จะรู้สึกแบบสวีทกันมากขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจการร่วมกันไปไหนมาไหนร่วมกันแล้วรู้สึกมีความสุขและที่สำคัญอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการวางแผนมีบุตรในอนาคตด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกัน
ครับผมครับก็จบไปสำหรับ3ราศีนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้ามาพบกับเราอีก3ราศีนะครับผมครับ
ค่ะ
ก็มาพบกับช่วงท้ายๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
กับ 3ราศีสุดท้ายนะครับ
อืม
ตุลพิจิก
ธน
ธนู
ู
ว่า3ราศีนี้เป็นไงบ้างนะครับตรงนี้นะฮะผมทายราศีตุลก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างอาจารย์โอม
ราศีตุลได้ไพ่ กลัวโควิดเพราะนั่นคือชาวราศีตุลในช่วงเนี้ย
<laughs> หวาดระแวงไปไหม
คุณจะเป็นโควิดขึ้นสมองเลยแหละคุณจะกลัวโรคระบาดคุณจะกลัวติดไหมติดไหมติดหรือเปล่าใช่ไหม
ติดหรือเปล่าออกไปข้างนอกลืมใส่แมส
อะไรประมาณนี้ก็คือช่วงนี้ชาวราศีตุลคุณก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความกลัวเรื่องเกี่ยวกับด้านโรคระบาดหรือตัวคุณเองคุณจะได้เข้าไปฉีดวัคซีนเลย
<laughs> อ๋อ
ประมาณนี้นะส่วนในมุมหนึ่งก็คือช่วงนี้ชาวราศีตุลจะเจอปัญหาจุกจิกจุกจิกกวนใจ
มันยังไงเนี่ยชอบมาจุกจิกตาราศีตุลจังเลยนะ
หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นโควิดแต่คุณจะเป็นหวัดก็ได้
อ๋อ
ทำให้คุณมีความหวาดระแวงว่าเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้หรืออาจจะเสียงหายเสียงแหบแห้ง
<laughs> เออ เออ
ระวังเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับระบบหัวใจด้วยเหมือนกัน
หลอดเลือดหัวใจระบบทางเดินหายใจนะ
อะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องงานก็จะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจเจอเรื่องจุกจิกจุกจิกทำให้รู้สึกจุกจิกจักจักอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนในมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นในสายงานในช่วงนี้ดวงชะตาเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องวาจาคำพูด
อืม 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 อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบยุกจุกจิกยุ้มหยิม
อืม
ยุ้มยิ้มยุบยิบเข้ามา
ภาระมันก็เริ่มเข้ามานะอืม
ประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็ระวังรักสามเศร้าหน่อย
อุ๊ยเสน่ห์แรง
อาจจะมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพัน
เออ
หรือถ้าเป็นเรื่องความรักก็ให้ระวังถ้าเป็นคนรักก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับปัญหาไม่เป็นเรื่อง
อืม
จุกจิกจุกจิกกวนใจ
นิดๆหน่อยๆพานจะเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะฉะนั้นก็พยายามควบคุมอารมณ์นิดนึงมันอาจจะไม่มีอะไรเยอะคุณคิดมากไปเองก็ได้นะอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนี่คือช่วงนี้ราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวพันกับพวกประเภทโรคระบาดก็ได้นะ
อุ๊ยยังไง
อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการไปติดต่อเจรจาเกี่ยวกับพวก
ไปทำงาน
ทำงานวัคซีนพวกเกี่ยวกับการไปติดต่อเจรจาเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวคุณที่คุณเข้าไปติดต่อเจรจาก็ได้เช่นเดียวกัน
ทางการแพทย์ อื ม หรืออีกนัยยะหนึ่งนะอาจารย์โอมชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันในเรื่องของการศัลยกรรมก็ได้นะอาจจะรักสวยรักงามอยากจะทำอะไรที่มันทำให้ตนเองรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้นะ
ใช่เหมือนกันนี่คือชาวราศีตุลประมาณนี้นะฮะนี่คือราศีตุลครับผมครับประมาณนี้
อืม อืม โอเคอดทนกันไปเนาะต่อไปเป็นชาวราศีพิจิกค่ะชาวราศีพิจิกไม่ธรรมดานะอาจารย์โอม
กลัวโรคระบาดเหมือนกัน
ชาวราศีพิจิกก็ออกแนวหวาดระแวง
เครียดกับโรคโควิดเหมือนกัน
คิดมากคิดเยอะคิดไปเองเหมือนกันหนักกว่าชาวราศีตุลอีกพิจิกหนักกว่าตุลอีก
ตุล คิดเยอะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็พยายามปล่อยวางนิดนึงค่ะบางครั้งช่วงนี้คิดมากคิดเยอะจนกลับกลายเอาความคิดความเครียดไปนอนหลับฝัน
ครับผม
ตางๆนานาฝันละเมอเพ้อฝัน
อื่ม เออชาวราศีพิจิก
ไปทั่วเลยนะ
ไพ่แบบนี้มันส่งผลเรื่องเกี่ยวกับด้านการฝันด้วยนะ
ความฝัน
เหมือนบางคนฝันแบบมี sixth sense มีอะไรแปลกๆมีอะไรสิ่งที่แบบ
ฝันแปลกๆเกิดขึ้น ใช
ลึกลับมาหาคุณในความฝันก็เลยนะ
่ ใช่ใช่ค่ะเพราะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพิจิกพยายามพักผ่อนให้มากบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการพักผ่อนน้อย
อื ม อืม
ทำให้ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องมาเสียสุขภาพมานอนเจ็บนอนป่วยหรือต้องมาดูแลตนเองพักฟื้นตนเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้แนะนำเลยว่าชาวราศีพิจิกอย่าหักโหมอย่าเครียดให้มากอย่าคิดเยอะหรือบางครั้งระมัดระวังการคิดไปเองจนทำให้ตนเองต้องมาเสียสุขภาพหลอกหลอนตนเองต้องกลับมาคิดเป็นความฝันคุ้นคิดคุ้นเครียด
อืม อืม
ถ้าเป็นเรื่องของสายงานการงานเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องอดทนต่อสู้งานของคุณจะเข้ามาเยอะมันอาจจะมีแรงกดดันในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านเพื่อนร่วมงานหรืองานใหม่ๆที่อาจจะต้องท้าทายความสามารถทำให้คุณต้องรู้สึกจะต้องทุ่มเทต้องเหนื่อยกับการทำงานให้มากที่สุดนะคะแต่ยังไงก็ตามแต่ในการรับผิดชอบในเรื่องของงานคุณก็ต้องแบ่งเวลาในเรื่องของการพักผ่อนให้เยอะด้วย
ครับ
เหมือนกันเพราะว่าจะห่วงในเรื่องของสุขภาพที่มันจะตามมาสำหรับชาวราศีพิจิกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือถ้าเป็นโรคนะคะเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบประสาทสมองไมเกรนเครียดและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบกระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกนั่นเองสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะ
อืม ครับผมครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้ชาวราศีพิจิกก็จะอาจจะต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันเรื่องของการรักษาเกิดขึ้นอาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะหรือมีเหตุจะต้องปรับปรุงซ่อมแซมจ่ายเงินค่าซ่อมต่างๆอยู่ดีๆช่วงนี้หน้าฝนลมพายุแรงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการผุพังหลังคาไหมมีเรื่องของการซ่อมแซมเกิดขึ้นตัวคุณจะต้องเตรียมแผนในเรื่องของการรองรับเรื่องการซ่อมแซมหรืออยู่ดีๆยวดยานพาหนะอาจจะเกิดปัญหาที่คุณจะต้องเข้าอู่เข้าซ่อมเกิดขึ้นสำหรับชาวราศี
อืม พิจิกครับผมอืม
พิจิกนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักไว้ใจกันให้มากค่ะเดือนนี้ชาวราศีพิจิกออกแนวไม่ค่อยไว้ใจคนรักเลย
อืม
คิดมากเครียดเกิดความห่างเหินนะคะบางครั้งมีเหมือนไม่มีน้อยอกน้อยใจคนรัก
อืม
พูดนิดพูดหน่อยก็พานที่จะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีพิจิกต้องพยายาม หนักแน่นให้มากนะคะมองในทิศทางที่ดีมองโลกในแง่ดีให้มากเพื่อทำให้ตนเอง
อืม
สุขภาพจิตสุขภาพกายจะได้ต้องไม่มีผลกระทบมันจะสั่นคลอนไปถึงเรื่องของความรักเกิดขึ้นหรือบางคนเดือนนี้ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือถึงขั้นต้องแยกเตียงนอนกันเกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขอเตือนนะคะว่าการให้อภัยกันหรือการให้โอกาสกันจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับการประคองเรื่องของความรักเนาะ
อืม ครับผมครับนี่คือราศีพิจิกครับผม
โอเคค่ะ
มาถึงราศีธนูนะครับ
ราศีสุดท้าย
ธนูได้ไพ่ผู้มีความรู้นะครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็คือช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวพันเรื่องการวางแผนการสอบแข่งขัน
ค่ะ
การเรียนรู้การศึกษานะเด่นมากเฉพาะคนที่จะเหมาะกับการไปสอบ
ค่ะ
การใช้ความรู้การศึกษาอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
จะโดดเด่นเป็นพิเศษประมาณนี้ฮะหรืออีกมุมหนึ่งคือภาพรวมของชาวราศีธนูช่วงนี้คุณจะเป็นเหมือนผู้รู้
ค่ะ ค่ะ
คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับความรู้ที่แน่นบางทีถ้าเป็นเจ้าของกิจการคุณสามารถที่จะรู้เลยว่าคุณจะทำอะไรยังไงเพราะคุณมีความรู้กับมันละคุณศึกษากับมันละหรือไม่ตัวคุณเองเนี่ยคุณซ่อมบ้านทำบ้านทำร้านจนคุณเป็นกูรูเลย
อืม อ๋อ อืม เออกลายเป็นนายช่างเองเลยเหรอ
คุณสามารถเป็นช่างเองได้เลยไม่ว่าจะเป็นกิจการการหรือทุกอย่างเลยเนี่ย
<laughs> แก้ไขได้ใช่ไหม
ตัวคุณสามารถที่จะศึกษาเองเรียนรู้เองแล้วก็ทำมันได้เองโดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งช่างหรือไม่ต้องไปพึ่งใครเลยคุณสามารถเป็นผู้รู้ทุกอย่าง
อืม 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 เรียนรู้ด้วยตนเองใช้ประโยชน์ได้จากตนเองแก้ไขด้วยตนเองโอ้โฮโอเค
เรียนรู้ตนเอง ใช่ ใช่แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือในช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการสอนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะคุณรู้อยู่แล้วมีคนมาขอให้คุณสอนให้เลย
ค่ะ อ๋อ
ว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้คุณก็สามารถไปถ่ายทอดให้เขารู้
กลายเป็นครูโดยไม่รู้ตัว
เป็นครูโดยไม่รู้ตัวหรือจะโดดเด่นเฉพาะอาชีพที่เป็นครูอาจารย์ก็โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องการงาน
อืม เออค่ะ
ประมาณนี้นะฮะส่วนในมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้ศึกษาศาสตร์อะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้
อื
มีคนมาขอความรู้จากคุณก็ได้
ม ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการเงินคุณก็จะมีรายได้นี่แหละฮะที่เกี่ยวกับเรื่องการสอนนี่แหละ อะไรที่เกี่ยวกับการสอนการเทรนการบอก
อ๋อ แนะนำ
การแนะนำแนวเซลล์แนวค้าขายนำโชคดีมาให้
อืม โอ
หรือเปิ้ดกิจการที่เกี่ยวกับการสอน
อืม
หรือเปิดกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องความรู้เนี่ยคุณจะมีความสำเร็จเป็นพิเศษ
อื
ประมาณนี้ฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้าน
ม ความรัก
การความรักเนี่ย
อืม
ดวงชะตาคุณจะมีการแข่งขัน
อืม
คือถ้าคุณชอบใครเนี่ยมีคู่แข่ง
มีคู่แข่งเหรอคะอ้าวเอาล่ะสิ
คุณชอบนายกชอบนางขอเนี่ย
เออ
คุณมีการแข่งขันละคุณต้องช่วงชิงเพื่อที่จะได้มา
อืม คุณต้องแสดงออกถึงศักยภาพที่เหนือคู่แข่งเกิดขึ้นถึงจะเอาชนะใจคนนั้นได้
ใช่ อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์สอนคนรัก
อืม โอ้
อบรมสอน
อืม
หรือไม่ก็ประมาณแบบว่ากับลูก
<chuckles> เอาวิชาชีพครูมาใส่กับคนรักเลย
ใช่คุณอาจจะเป็นครูให้กับสามีเป็นครูให้กับภรรยาหรือคุณตัวคุณเองเนี่ยเป็นครูให้กับลูกๆช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์คุณ
เออ อ๋อทำตัวเป็นตัวอย่างนะ
สอนลูกสอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะเป็นเหมือนผู้รู้กูรูในเรื่องเกี่ยวกับด้านการสอนให้กับคนรอบข้างคนในครอบครัว
อื มๆ อื ม
นี่คือชาวราศีธนูประมาณนี้ครับผมครับ
ก็ถือว่าดีนะธนูเขาก็เหมือนกับเอาประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงมาเป็นประโยชน์ในเรื่องของการปรับทัศนคติในครอบครัวแล้วทำให้ชีวิตมันมีความสุขเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะโอเคเพราะนั้นเราก็พยากรณ์ครบกันแล้วนะคะสำหรับ12ราศีประจำเดือนมิถุนายนเดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะคะเราจะมีการจัดลำดับนะคะราศีที่โดดเด่นที่สุดติด1ใน top 3ก็คือ1ใน 3ราศีแรกเลยที่โดดเด่นอาจารย์โอม
ครับ ก็เป็นราศีกรกฎ
กรกฎอันนี้คือข่าวดีของชาวกรกฎนะคะ
นะครับ กรกฎดีมากนะฮะ
กรกฎมีโชคดีเรื่องทรัพย์เรื่องเงินนะคะวางแผนเรื่องการเก็บออมให้ได้ดีเลย
ครับ
ราศีที่2ค่ะอาจารย์โอม
ครับก็เป็นราศีพฤษภครับผม
ราศีพฤษภก็รู้สึกจะมีข่าวดีเรื่องทรัพย์โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะได้กลับคืนมานะ
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดีเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ราศีที่3ค่ะติด top three ราศีมังกรไหมคะ
ราศีมังกรนะครับเหมือนหมดเคราะห์หมดโศก
มีข่าวดีเรื่องการสอบการแข่งขันต่างๆการใช้ความรู้
หมด ใช่หมดโรคหมดภัยแต่เน้นนิดนึงให้ไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะมีโชคดีประมาณนี้นะ
โอเคอันนี้คือ3ราศีแรกที่ติดอยู่ใน
ครับผม
top three ในทางที่ดีโดดเด่นกรกฎอันดับ1 อันดับ 2คือชาวราศีพฤษภ
ใช่ ครับผม ครับ
อันดับ3คือราศีมังกร
ครับ
ส่วนราศีที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ควบคุมดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยมี3ราศีที่ต้องระวังอันดับแรกคือชาวราศี
พิจิกนะฮะพิจิกนี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับคิดไปเอง
พิจิก กลัวเรื่องของความคิดไปเอง
หวาดระแวงกลัวจิตตกกังวลไปเองไม่มีอะไรแต่กลัวแต่คิดมาก <laughs> ประมาณนี้
ค่ะ
นะเพราะนี่คือราศีพิจิก
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
ราศีที่2ค่ะอาจารย์โอม
ราศีตุลราศีตุลก็มีเจอเรื่องจุกจิกจุกจิกกวนใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องนิดๆหน่อยๆทำให้กวนใจแล้วก็ช่วงนี้ราศีตุลให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดให้ปิดแมสไว้จะดีประมาณนี้ราศีตุลนะ
ใช่ค่ะ ควบคุมอารมณ์นิดนึง
อีกนั้นราศีมีนนะครับราศีเมษนะครับ
ราศีเมษค่ะ
ราศีเมษนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านความเหนื่อย
เหนื่อยสู้
เป็นดวงนักสู้เป็นดวงคนเก่งเป็นดวงแบบต้องขยันนะช่วงนี้อะไรที่มัน
ใช่ อดทนให้มาก
ทำแล้วต้องเอาหมดนะประมาณนี้
แต่ดีที่ว่าราศีเมษนี่ก็เลือดนักสู้เต็มตัวนะ
ใช่ประมาณนี้ครับผม
โอเคนี่คือ3ราศีที่เหมือนกับเตือนๆนิดนึงว่าระวังในเรื่องของอารมณ์หรือการเดือนนี้ต้องตั้งรับกับบทบาทหน่อยเพราะว่าเดือนนี้รู้สึกมันจะอะไรถาโถมเข้ามาทำให้คุณต้องเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง
อืมครับผม
นะ ส่วนอีกทั้งหมดอีก6ราศีที่เราไม่ได้กล่าวถึงก็เป็นราศีระดับกลางๆนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเนาะ
ครับผมครับ
โอเคค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการพยากรณ์12ราศีประจำเดือนมิถุนายนค่ะ
ครับผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ